<laughs> วันนี้แม่อ้อมได้อยู่บ้านวันเดียวนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีกแล้ว ไปทำงานให้แม่อีกแล้ว เมื่อเช้าก็รีบตื่นมาแต่เช้าเพราะว่า ต้องมาทำความสะอาด นะคะ ก็รีบเคลียร์ให้เขาเร็วๆหน่อยเพื่อให้เขาได้นอนกัน ไอเย็นต้องเปิดแต่หัววันเลยนะคะ ฟ้าจะร้องทำไมคะลูก ข้าวหมดเหรอคะลูก ยังไม่หมดเลยหนู หนูอย่าเลือกกินค่ะ เดี๋ยวหนูจะโดนคุณแม่ฟาดนะคะ หนูอย่าเลือกกิน พี่เมฆ ที่บอกอยู่ในนั้น พี่เมฆนี่ไม่ได้เลยเรื่องกินเรื่องใหญ่โอ้ย เมื่อวานก็ไปซื้อยาฆ่าเชื้อกับแก้อักเสบอีก เพราะว่าไอ้ลุงเนี่ย ต้องกินนะคะ ไม่กินไม่ได้เลย นะ เขาก็จะมีที่ของเขานะคะ ตอตานก็มีที่ของเขาตอตานก็ต้องกินยาแก้อักเสบ ตลอดอักเสบฆ่าเชื้อเนี่ยเหมือนไอ้ลุงอะค่ะประมาณเดียวกัน เหมือนไอ้ลุงประมาณเดียวกันนะคะ ส่วนตาเอีย ก็ ดีขึ้นแล้วค่ะไม่ค่อยงอแงเหมือนเมื่อก่อนละ ดีขึ้นดีขึ้น ไอ้เจ้านี่ก็เห็นแม่ไม่ได้เห็นแม่ไม่ได้เลย เอ้าตายแม่อ้อมเปิดน้ำทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตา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 ยเป็นชั่วโมงค่ะ <laughs> เปิดล้างฉี่พี่ฝนโอ้ยตายแล้วเป็นชั่วโมง เปิดไล่ฉี่ พี่ฝนนะคะ เริ่มจะไม่กินข้าวไม่กินอาหารเม็ดแม่อ้อมซื้ออาหารเปียกมาให้นะคะ ก็กินนะคะบางรสก็ชอบบางรสก็ไม่ชอบ ก็อาหารเปียก เนี่ยค่ะ อาหารเปียกนะคะต้องซื้ออาหารก็คืออาหารเม็ดไม่กินละซื้ออาหารเปียกละ แม่อ้อมก็ยังบอกว่าใกล้จะกลับดาวหมาแล้วหรือนะ อาหารเม็ดไม่กินข้าวไม่กินนะคะเลิกเบื่อ แล้วทีนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยแม่อ้อมเนี่ย ก็คือจะต้องไปซื้ออาหาร เม็ดก็มี ซื้อคงจะไม่เยอะค่ะเพราะสตังค์ไม่ค่อยมีก็จะซื้อ อย่างละแค่อย่างละกระสอบนะคะส่วนพี่ฝนเนี่ยแม่อ้อมต้องซื้ออาหารเปียกให้ครบ30วัน ก็คือวันละ2ซองเช้ากับเย็นนะคะเช้ากับเย็นอาหารแล้วก็จะซื้ออาหารเม็ดนิ่มไว้ให้อันนี้อาหารกระสอบนึงเนี่ยถ้าเขาไม่กินเนี่ย บังเอิญมันเป็น Smart Heart Go ของแมวหมาเด็กแม่อ้อมก็จะต้องเอาไปให้อ่างไร้นะคะอาจจะต้องเอาไปให้อ่างไร้ เพราะว่าพี่ฝนไม่กิน ก็จะกินอาหารเปียกแทนก็คือกินน้อยอะค่ะกินแล้วก็กลางคืนเนี่ย ถ้าอาหารเม็ดนิ่มเนี่ยใส่ให้เขาเขาจะกินนะถ้าอาหารเม็ดแข็งๆเขาจะไม่กินละ ก็คือจะทิ้งนะ ทิ้ง 2-3 รอบแล้วแม่อ้อมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะซื้อเปียกให้นะคะซึ่งวันหนึ่งก็ประมาณ40บาท ก็ 1,200 1,300 ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อาหารเม็ดนิ่มของเจอไฮอาหารเปียกของเจอไฮเนี่ยรสเมื่อวานไม่ชอบแต่รสวันนี้กินอยู่เขาจะกินของอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ก็ ของพี่ฝนเนี่ยจะค่อนข้างหนักหน่อย ส่วนเรื่องยาเมื่อวานแม่อ้อมคุยกับหมอหมอเขาไม่สามารถจะจ่ายให้แม่อ้อมได้เพราะว่าแกเป็นหมอโรคไตอะนะคะส่วนยาของรถฝนเนี่ยเป็นยาที่หลากหลายมากก็คือทั้งยาไทรอยด์แล้วทั้งยากันชักแล้วก็ทั้งยาตับก็คือเราเข้าใจว่าแกไม่สามารถจ่ายให้เราได้ <laughs> แกก็บอกว่าไม่ต้องประหยัดหรอกจ่ายไปเถอะแกว่างี้นะเราก็ตั้งใจว่าจะประหยัดสักหน่อยหนึ่งว่าหมอจ่ายได้ไหม คือ ยากันชักมันแพงไงคะ มันหนักตรงยากันชักแต่ว่ายาบำรุงตับเขาก็เดือนนึง3กล่องอยู่แล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าพี่ฝนเนี่ยจะอยู่กับแม่อ้อมอีกนานไหมเพราะว่า เมื่อวานไปคุยกับหมออยู่ว่า นี่นะเขาเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ก็คือนอนแล้วก็อั้นฉี่กระเพาะปัสสาวะอักเสบแต่ว่ากินยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบก็หายละ แล้วแม่อ้อมก็จะมียาอยู่ตัวนึงที่เป็นยาครอบจักรวาลนี่แหละค่ะกินทั้งหมาทั้งแมวแต่ว่าปริมาณในการกินเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปเพราะว่าหมาเนี่ยหมอเขาบอกแล้วว่า10กิโลต่อ1เม็ดก็เท่ากับเราฝนเนี่ยจะกินประมาณ3เม็ดต่อ1วันต่อ1ชนิด แม่อ้อมก็จะกินให้กินมื้อละเม็ดครึ่งแต่ว่าตอนนี้เขาหยุดแล้วนะคะเพราะว่าเขาหายแล้วแม่อ้อมก็ไม่ให้กินถ้าเป็นปกติเราก็ไม่ให้กินเพราะว่าเขาก็จะกินยากันชักกับยาบำรุงตับแล้วก็ยาไทรอยด์อยู่ทีนี้เนี่ย ก็ประมาณ2เดือนแล้วล่ะที่พี่อ้อมไม่เห็นพี่ฝนชักเลยนะ พี่ฝนไม่ได้ชักเลยนะคะก็ดีนะคะเราก็ไม่กล้าลดปริมาณยาก็คุยกับหมอเมื่อวานแต่บอกหมอพี่คงจะไม่กล้าลดอะเพราะว่าเวลาเขาชักทีน่าสงสารก็ต้องกินไปอยู่ก็อยู่ไปก็ไปก็บอกแล้วแม่ก็ ทำใจนะคะ เพราะว่า ถ้ารักษาพี่ฝนเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆคือเอาจริงๆนะคะถ้าเขายังไม่มีอาการอะไรที่มันจะมาที่มันเห็นแล้วแบบมันทำให้เราสลดหดหู่ใจเงี้ยแม่อ้อมก็จะไม่ได้พาเขาไปทุกตัวนะคะถ้าไม่มีอาการออกมาให้เห็นสลดหดหู่ใจเราก็ไม่พาไปหาหมอถ้าอาการที่เราดูแล้ว เราให้ยาได้ นะคะเราก็จะให้นะคะเพราะยาที่แม่อ้อมให้เนี่ยเป็นยาฆ่าเชื้อกับแก้อักเสบซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรมันเป็นยาเขาเรียกว่า รักษาตามอาการนะคะเป็นยารักษาตามอาการที่เราเห็นอย่างเช่น มีอาการฉี่ออกมาเป็นเลือดปนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้โอเคกินได้นะคะหรือมีอาการปากเจ็บนะคะมีอาการปากเจ็บหรือมีอาการที่เกี่ยวกับผิวหนังซึ่งยาตัวนี้มันจะกินได้ เท่าที่เรารักษามานะคะเท่าที่เราดูได้เรารักษามาเพราะว่าม่อนที่เป็นแผลม่อนกินแล้วก็หาย เพราะฉะนั้นก็จะรักษาแค่ 3-4 ตัวนี้ถ้าเกิดอาการนอกเหนือกว่านี้เราต้องพาไปหาหมอนะคะ ทีนี้ส่วนพี่ฝนเนี่ยอาการภายนอกหรืออาการอะไรเงี้ยมันไม่ออกมาเลยนะคะมันยังไม่ถึงขั้นทุรนทุรายหรืออะไรอย่างนี้เขาก็ปกติแต่ว่าเขากินข้าวได้น้อยลงตามประสานะคะ ก็ แม่อ้อมก็ เขาก็ ดูปกติดีนะคะ อย่างที่ท่านได้เห็นทุกคนได้เห็นแต่ว่าความแก่ของเขาการลุกการเดินเนี่ยมันก็มีบ้างคือถ้าเราฝนยังเดินได้อยู่แม่อ้อมยังใส่ ปูผ้ารองซับไม่ได้แล้วก็ใส่แพมเพิร์สให้ไม่ได้เนื่องจากพี่ผลจะดิ้นตะเกียกตะกายนะคะก็คือเสียของซะเปล่าๆก็ใช้วิธีล้างเอานะคะจนกว่าเขาจะขยับตัวไม่ได้นะอีกเรื่องนึงถ้าเขาขยับตัวไม่ได้เราก็จะต้องใช้ เขาเรียกว่าอุปกรณ์ช่วยนะคะแต่ตอนนี้เขายังขยับตัวได้อยู่แม่อ้อมก็จะปล่อยให้เขาขยับไปนะคะ แล้วก็แม่อ้อมก็เข้าออกโรงพยาบาลมาหลายรอบมาก ตั้งแต่วันเสาร์พาพ่อไปเจาะเลือดพอวันอาทิตย์พักวันหนึ่งล้างกรงกระต่ายวันจันทร์ก็ไปทำงานบ้านอยู่ๆพ่อก็ให้พาไปหาหมอเพราะพ่อบอกว่าหายใจไม่สะดวกตอนนี้พ่อหายใจไม่สะดวกเลยทำยังไงดี เขาบอกพ่อทนไหวไหมเพราะอีก2วันหมอก็นัดแล้วเพอหมอนัดวันพุธไงคะพ่อเขาก็บอกเขาไม่ไหวก็ยังถูบ้านให้แกไม่เสร็จก็ต้องรีบพาไปโรงพยาบาล คือพอ2 โมงกว่าพ่อบอกใช่ไหมคะแม่อ้อมก็ขับรถกลับมาบ้านแล้วก็ ขับมาเนี่ยก็คือต้องมาคือทำการปิดทั้งหมดเนี่ยปิดทั้งหมดเลยนะคะเพราะกันฝนเพราะเราไม่รู้เราจะไปอยู่กี่ชั่วโมงปิดทั้งหมดแล้วก็ ปิดไอเย็นทั้งหมดทุกตัวนะคะเพราะเปิดไม่ได้ถ้าน้ำมันหมดมันมีปัญหาแล้วก็เปิดไฟทั่วบ้านเลยทิ้งไว้หมด ทุกอย่างคือเปิดทิ้งไว้หมด ก็กว่าจะทำธุระเสร็จ กว่าพ่อจะเข้าอยู่ CCU ก็2 ทุ่มกว่าแม่อ้อมกลับมาก็ประมาณ3 ทุ่มโอ้โหแม่อ้อมก็มาไล่ทำไล่ปิดกรงไล่แบบ <laughs> ถามว่าก็น็อกนะคะก็น็อกอะก็น็อกอะน็อกไปคืนนึงพอวันอังคารก็ตื่นขึ้นมาก็ทำนู่นนี่นั่นเสร็จก็ไปรับพ่อกลับบ้านนะคะแล้วพ่อกลับบ้านก็มันก็ไม่ได้ใช้เวลาน้อยๆเพราะว่าเราอุตส่าห์โทรบอกหมอให้เคลียร์แล้วขนาดเอกชนนะนานมาก ก็พอกลับมาเสร็จใช่ไหมคะก็ ต้องเคลียร์ให้งานแล้วก็ต้องเตรียมตัวนอนเพราะว่าวันพุธเนี่ยเราจะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลแต่เช้าเพราะฉะนั้นอ้อมตื่นเมื่อวานอ้อมตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะแล้วก็มาทำความสะอาดทุกอย่างเตรียมตัวให้พร้อม7 โมงเพื่อจะออกเดินทางพาพ่อไปโรงพยาบาลเมื่อวานนี้กลับมาก็ประมาณ3 โมงนะคะเกือบ3 โมงเกือบ3 โมงนี่แหละนั่งพับได้แป๊บหนึ่งอ๋อก็ได้เวลาอีกแล้วก็ต้องทำนู่นนี่นั่นอีก ก็เมื่อคืนก็น็อกอีกเหมือนเดิมนะคะน็อกอีกเหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยววันเนี้ยก็ได้พักนิดนึงพักร่างกายนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานบ้านเขาอีกนะคะ แล้วพ่อก็ตอนนี้เขาก็เริ่มค่อนข้างที่จะ ช่วยเหลือตัวเองค่อนข้างยากละเริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยแม่อ้อมก็ คือเดี๋ยวต้อง ถ้าพ่อไม่ไหวจริงๆก็คือแม่ก็ไม่ไหวแล้วแม่อ้อมต้องเอาพ่อมาดูแลที่บ้าน ต้องเคลียร์บ้านแล้ว <laughs> ถามว่า เราก็ทำได้นะคะทำได้มันไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกการดูแลเขาคนแก่นะก็แค่ทำความสะอาดนะคะเช็ดเนื้อเช็ดตัวเวลาเขาฉี่อะไรพวกเนี้ยซึ่งเราก็ทำได้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็เลี้ยงสัตว์อยู่แต่ว่าตัวพ่อน่ะจะมาหรือเปล่าแกจะไม่ยอมมาแกแบบคล้ายๆเหมือนแกอยู่กับแม่มาส่วนแม่ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วนะส่วนแม่ก็บอกว่าพ่อ เมื่อเช้าพ่อก็ล้มอีกเมื่อเช้าพ่อก็ล้มนะคะแม่ก็บอกว่าเขาจะไม่ไหวแล้วนะจะยังไงบอกว่าไม่ไหวก็คือเราอะพร้อมอยู่แล้วได้เมื่อไหร่ได้ทุกเมื่อเราก็แบบเราบอกอยู่แล้วเรื่องมันไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าเราแค่ดูแลเขาอยู่ในบ้านก็เหมือนกับเราเลี้ยงหลานเนี้ยคือหลานแต่หลานเนี่ยเราต้องเดินทางก็แต่เขาเนี่ยไม่ต้องเพราะว่าเราอยู่แต่ในบ้านเราดูแลเขาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเขาให้เขาคอยเรียกเขาอะไรเงี้ยให้หาข้าวให้เขากินกินเสร็จแล้วก็เก็บล้างแค่นั้นเราก็ไม่มีอะไรเพราะเราก็กินด้วยเหมือนกัน นั่นแหละค่ะ นอนแม่อ้อมก็นอนตรงไหนก็ได้อยู่แล้วก็คือจะนอนก็คือแม่อ้อมก็คงต้องนอนกับแกในข้างล่างเนี่ยแหละเพราะว่าเราก็คงไม่ได้ขึ้นไปนอนข้างบนเพราะปกติแม่อ้อมหลับตรงไหนก็ได้เป็นคนที่หลับง่ายอยู่แล้วก็คือนอนเมื่อคืนนี้แม่อ้อมก็หลับอยู่ในห้องกระต่ายนะคะคือไม่ไหวอะลุกขึ้นไม่ไหวจริงๆ หลับอยู่ในห้องกระต่ายเลยได้ยันเช้าอะค่ะ คือหลับยันเช้าเลยนะคะนั่นแหละก็อยู่อย่างนั้นอะ ก็ สักระยะหนึ่งอะนะคะก็คือจริงๆก็ให้ก็ดีเหมือนกันแม่อ้อมจะได้ผอมลงเพราะว่าแม่อ้อมอ้วนด้วย เราก็อยากผอมนะคะ คือถ้ามันเหนื่อยมากๆเราจะค่อนข้างผอมแต่ไม่รู้ว่าเราเหนื่อยแล้วเราจะกินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไหนจะดูแลเด็กๆไหนจะหมาก็ป่วยด้วยนะคะหมาก็ป่วยด้วยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเนี่ยต้องไปคัดสรรอาหารให้เขาอีกว่าจะเอายี่ห้ออะไรที่มันดูน่ากินแล้วก็ดูดีนะคะเพื่อให้เขากินอีกนะคะของพี่ฝน รายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะรายได้ก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าตอนนี้งานของแม่อ้อมก็ค่อนข้างเงียบงานผ้านะคะค่อนข้างเงียบมากเนี่ยออเดอร์ไม่มีเลยนะคะปิดไปตั้งแต่ต้นเดือนละ ออเดอร์ปิดตั้งแต่ต้นเดือนเดือนหน้าก็ไม่มีออเดอร์นะคะยังไม่รู้จะยังไงเลย นะคะแต่ว่าแม่อ้อมก็ดิ้นรนได้ด้วยตัวเองนี่ค่ะถามเป็นหนี้ไหมเป็นเยอะมาก หลายแสนเลยล่ะค่ะตัวคนเดียวเนี่ยค่ะการที่ไม่ได้ขอก็หมายความว่าแม่อ้อมจ่ายเองนี่แหละแม่อ้อมก็หาเองนี่แหละค่ะก็เลยไม่ได้มาคือไม่ใช่แบบเอาแต่ขอขอขอมันไม่ใช่นะคะตัวเองก็คือต้องช่วยเหลือตัวเองอย่างเงี้ยเป็นหนี้ก็ทนใช้หนี้เขาเอาอย่างเงี้ย เราไม่กล้ามานั่งขอแบบเดี๋ยวขออาหารเดี๋ยวขอ ค่าเช่าบ้านอะไรเดี๋ยวขอมันไม่ใช่ไงเนี่ยวัคซีนเนี่ยเดี๋ยวที่28เนี้ย น้องฟ้าต้องฉีดวัคซีนละแล้วเดือนหน้าเนี่ยก็เป็นเจ้าฝันกับน้ำตาลนะคะที่ อาจจะต้องฉีดวัคซีน แล้วเราเนี่ยมีแค่2มือการหนึ่งสมอง ที่ต้องดูแลค่อนข้างเยอะพอสมควรก็ถามว่าเหนื่อยไหม มันไม่ได้เหนื่อยนะคะเพียงแต่ว่า บางทีก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ เราก็คิดเฮ้ยเราจะทำอะไรดีทำยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้เอามาคิดตลอดเวลาเพราะว่าเรามีงานต้องทำเยอะแยะอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ มันก็ต้องดิ้นรนอะนะคะ เพราะว่าเราในเมื่อเราเลี้ยงแล้วนะคะเราเลี้ยงแล้วถ้าอย่างมีFC หลายๆท่านก็ช่วยแม่อ้อมมาทุกเดือน ถามว่าที่ช่วยมาก็บางแบบแบ่งเบาภาระแม่อ้อมไปได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายที่บ้านแม่อ้อมเยอะมากค่อนข้างเยอะหลายอย่างนะคะคือจริงๆนะลำพัง ตัวแม่อ้อมกับกระต่ายอ่ะ ไม่เดือดร้อนเลยไม่เดือดร้อนเลยนะคะแล้วก็ไม่ซีเรียสเลยเพราะว่าแม่อ้อมไม่ต้องใช้ไม่ต้องมาซื้อนู่นนี่นั่นอะไรเลยเพราะว่าน้องกระต่ายอ่ะใช้เงินค่อนข้างน้อยมาก เขาใช้เงินเดือนนึงแค่ 3-4 พันบาทเองซึ่งมันชิลๆมากเลยแต่แมวเนี่ยหมาแมวเนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะเยอะมากค่ะ มันเยอะ ทรายเนี่ยใช้เปลืองมากนะคะทรายใช้เปลืองมากเพราะว่า14ตัวตอนนี้14ตัวแล้วอาหารเม็ดเนี่ยแป๊บๆหมดแป๊บๆหมดนะคะแป๊บๆหมดแล้วกินหลากหลายยี่ห้อมากแต่ละคนก็กินไม่เหมือนกันเราก็พยายามที่จะให้เขากินให้เหมือนกันแต่เขากินไม่เหมือนกันแต่ว่าเราไม่เคยให้อาหารยี่ห้อที่แบบถูกๆนะคะ คือคัดสรรหรือสรรหาให้กินที่อาหารประมาณปานกลางที่เราสามารถที่จะให้เขากินได้ไม่ได้เสกสรรแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ได้ให้เกรดต่ำนะคะก็คืออยู่ปริมาณปานกลาง เพราะว่า เขาเรียกอะไรวะเลี้ยงแบบพอดีตัวค่ะเลี้ยงแบบให้กินให้อยู่พอดีตัวอาหารเปียกไม่เคยได้กินนะคะเคยถ้าช่วงที่แม่มีเงินพวกเขาก็จะได้กินแต่ถ้าตอนไม่มีเงินก็คือไม่ได้กิน ตอนนี้เหลืออยู่แค่ กล่องนึงกล่องกว่าๆมั้งแม่อ้อมก็เก็บไว้อย่างนั้นน่ะ นะคะเก็บไว้อย่างนั้นน่ะว่าวันไหนอยากจะให้กินก็จะเอาออกมาจนหมดทีนี้ก็ต้องสำรองเอาไว้เผื่อตัวไหนป่วย ก็สำรองเอาไว้อยู่แต่ถ้าเกิดป่วยจริงๆก็คือไม่เป็นไรในซอยก็มีขายนะคะเหมือนพี่ฝนอย่างเงี้ยที่เราอยู่ๆกินอาหารเม็ดไม่ได้แล้วไม่อยากกินละ ข้าวเหลือแบเบอร์ทิ้งทุกวี่ทุกวันอย่างเงี้ยแม่อ้อมก็ต้องทำไงล่ะก็ต้องไปซื้ออาหารเปียกมาคือต้องหาทางให้เขากินให้ได้อะเพราะว่าถ้าเขากินไม่ได้เนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าหลายวันมาที่แม่อ้อมสังเกตดูคือพี่ฝนนะไม่กินข้าวกินเหมือนกันค่ะแต่กินน้อยอย่างเงี้ยเราสังเกตดูแล้วเอ้ยพี่ฝนกินไม่ได้นะเราก็ต้องเอ้ยเอายังไงดีไปเทสซื้ออาหารเปียกมา4ซองนะคะพี่ฝนกิน แต่ถามว่าเมื่อคืนนี้กินไม่เยอะกินแล้วก็เหลือนะคะก็คือเรารู้แล้วว่าเขากินได้น้อยลง ก็ นี่แหละค่ะที่มันเป็นเหตุผลที่เราต้องคอยดูนะคะส่วนอย่างที่แม่อ้อมบอกว่าถามว่าเราดูแลประมาณ10กว่าตัวเนี่ยเรา ก็ต้องคอยดูคอยมองว่าตัวไหนกินไม่กินคือตอนนี้อะอย่างในกรงของเจ้าลุงเนี่ย ถ้าลุงกินข้าวได้เนี่ยอาหารเม็ดจะหมดเร็วคือหมายว่าจำนวนตัวมันกินมันก็จะเยอะใช่ไหมอาหารเม็ดมันก็จะหมดเร็วเราก็จะรู้แล้วว่าเขากินส่วนเจ้าเนี่ยส่วนตาลกับไต้เอียเนี่ยก็ปริมาณหนึ่งไต้เอียเนี่ยเราจะรู้ว่ามันกินทั้งวันอุ้มตาลรู้น้ำหนักของตาลว่าน้ำหนักตาลดีขึ้นก็แสดงว่าตาลอ่ะ กินข้าวได้นะคะเราอุ้มเราก็จะรู้ว่าอ๋อเขากินข้าวได้น้ำหนักตัวที่เราอุ้มมันมือเราที่เราจับสัมผัสเราจะรู้เลยว่า เขามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นเลี้ยงจำนวน น้อยๆหนึ่งและจำนวนเท่านี้มันก็ยังพอดูแลกันได้อยู่นะคะแต่ถามว่าค่าใช้จ่ายเยอะไหมเยอะมาก เยอะมากค่ะ มันไม่ใช่น้อยๆรวมทั้งตัวเราเองต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ด้วย มันก็หนักพอสมควรสำหรับคนคนเดียวนะคะที่ต้องดูแล แต่แม่อ้อมก็มีแค่ไม่กี่ท่านที่คอยช่วยเหลือแม่อ้อมนะคะไม่ใช่ว่ามีเยอะแยะมากมายหรอกมีแค่เพียงไม่กี่ท่านเองอย่างพี่ฝนเขาก็มีแม่ทุนหัวของเขาให้ค่ายาอยู่แล้วนะคะทุกเดือนแต่ว่าก็ถ้าค่าอาหารก็จะมีประมาณคนที่ช่วยเหลือแม่อ้อมอยู่ประมาณ 3-4 ท่านนะคะ ก็ที่ให้แม่อ้อมทุกเดือนก็มีอยู่แค่ 3-4 ท่านนะคะ ไม่ได้เยอะบางท่านก็ซื้อทรายแล้วก็ ซื้อทรายแม่อ้อมแล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าช่วยอะไรล่ะ ช่วย มีทิปบ้างมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็คือมีบ้างนะคะ แต่ก็ถามว่า เดือนเดือนนึงเนี่ยแม่อ้อมจดทุกสิ่งทุกอย่างคิดออกมาเนี่ยมันเกินเยอะมากสำหรับ หมาแมวนะคะ ค่อนข้างพอสมควรเลย นะคะ ก็ เขานอนกันอย่างมีความสุขค่ะ แมวกลางวันมันก็เอาแต่นอนนะแม่อ้อมพูดจน10 กว่าชั่ว10 กว่านาทีแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ